คุณสุรชัยบอกคุณสุรชัยบอกว่าสวยมากเลยครับผมเสื้อ ถามตั้งนานแล้วเพิ่งมาตอบตอนนี้โอ้ยเนาะ เอ่อ พี่ถักเองนะพี่หนวดเห็นไหมเก่งไหม อืม คุณมาตุตุบอกว่า admirável a sua dedicação uh, parabéns. <laughs> Oi, obrigada, obrigada. Uh, mas é cansaço. Mas quando eu, eu acabar, eu já vou ajudar uh, uh, nossa amiga brasileira. Quando eu acabar, já vou ajudar ela, tá bem? Uh, deixa-me acabar primeiro a minha. Só falta quase. คุณนำโชค คุณนำโชค สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า คุณนำโชค ตุ๊กขอถามอะไรหน่อยได้ไหมอ่ะ คือ คือผู้หญิงคนนี้มีแต่คำถามอ่ะ ขอ ขอถามหน่อยได้ไหมอ่ะ คุณนำโชค ไปแล้ว คุณนำโชคอยู่ไหมอ่ะ พี่สุรชัยบอกว่าสวัสดีครับ คุณนำโชค คุณนพดลบอกว่า พี่โกรธผม ไหมที่ผมส่งรูป ที่ผมส่งรูปให้ดูไม่เป็น ไม่โกรธค่ะ พี่รักน้องนพดลนะ น้องนพดลอายุเท่าไหร่คะ บอกพี่ได้ไหมอายุเท่าไหร่ อายุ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  อายุเท่าไหร่คะ คุณนำโชคยังอยู่ไหมอ่ะ ไม่โกรธนะ คุณนพดล น้องนพดล พี่ตุ๊กไม่ได้โกรธนะ สามสิบเก้าครับ เฮ้ย จริงเหรอเนี่ย นี่คนอายุสามสิบเก้าพิมพ์เหรอเนี่ย บาด เออคุณตูดู บอกว่า เออเออ มาตูตูบอกว่า ตูดู sacrifício sacrifício Valera muito que Deus abençoa sempre. Oi, obrigada, obrigada, obrigada. Toda a gente, não é só eu. Mas eu, mas eu como trabalho uh, à noite, trabalhar à noite, de dia tem que dormir. Mas ainda não dormi, tem sono, tem sono e está cansadíssima. Trabalha no lar. คุณเบเบบอกว่า ปิดหน้าปิดตา คุณสุรศักดิ์ปิดหน้าปิดตา คุณสุรชัยบอกว่า Love ห้าสิบ love ห้าสิบลงไลฟ์เลยค่ะ ลงไลฟ์แล้วค่ะ โอเค เพื่อนๆ ตุ๊กได้ห้าสิบไลค์แล้วนะคะ ขอลงไลค์นะคะ วันนี้เหนื่อยมากๆเลย เดี๋ยวอีก เดี๋ยวอีก เดี๋ยวอีกไม่กี่ชั่วโมงมาเจอกันเนาะ เดี๋ยวให้พี่ไปนอนสักงีบก่อน นอนนอนสักงีบก่อน เออใครจะส่งพี่ตุ๊กเข้านอนส่งได้เลยนะ เดี๋ยวให้พี่ตุ๊กไปนอนสักงีบก่อนแล้วเดี๋ยวพี่ตุ๊กขึ้นมาไลฟ์สดใหม่นะคะ มันต้องไลฟ์สดแล้วมันต้องทำเอ่อทำการถนอมอาหารด้วยอะ่ะ แต่มันเหนื่อยจริงๆวันนี้รู้สึกเหนื่อย ขอบคุณนะคะ เอ่อมาตูตูบอกว่า bastante complicado né? É, é muito complicado. อืม พี่ชื่ออะไร หนูจำไม่ได้ คุณเบเบบอกว่าจะนอนแล้วเหรอ ใช่ค่ะ เอ่อ พี่สุรชัยจะจะส่งไปนอน จะส่งพี่ตุ๊กไปนอน เออ ได้ไปเข้าฝันนะ ค่ะ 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 ก็ เอออืม โอเค โอเค มาตูตู eu vou dormir porque eu já não consigo mais. Hoje já não consigo mais. É só mais daqui nada. Já vou acordar e já vou fazer direto. Porque os olhos, os olhos já, já não vai. โอเค สู้ๆค่ะ ขอบคุณมากนะที่มาให้กำลังใจกัน ขอบคุณ ห้าสิบ ไลค์นะคะ ต้องรีบลงนะ เดี๋ยวมันจะลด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 อ่ะกลัวมันลด อ่ะ โอเค ดี พี่พักผ่อนบ้างเถอะ ผมเห็นพี่สาวทำงานแล้วผมจะขาดใจตายแทนพี่ โอ้ยอะไรจะขนาดนั้น มันไม่ถึงขนาดนั้นนะลูก โอ้ยเนาะโอเคค่ะ อืม